สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มี 5 รสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน
ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่านะครับ
อ๋อ
รักทวงแค้น
โอ้โฮ
นะครับมันมี
ทั้งเคส
ใน3ประโยคนี้เลยนะครับอยู่ในเรื่องนี้นะครับนะฮะ
ครับ
คือเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ13ปีก่อนแล้วเมื่อกี้นี้อาร์ตพูดเรื่องตำนานนี่ก็คือตำนานแห่งบริษัทนี้เหมือนกัน
ครับ
เอ่ยชื่อไม่ได้บอกย่านไม่ได้เลยเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ย่านนี้เขายังทำงานกันอยู่และที่สำคัญตำนานนี้มันยังถูกพูดถึงกันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอ่ยว่ามันอยู่ที่ไหนแต่บอกคร่าวๆว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วกันบอกย่านไม่ได้
อ๋อ อืมอันนี้บอกเป็นไอ้นี่ได้ไหมครับพี่เนตรแบบว่าผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับได้ไหม
อ๋อผลิตภัณฑ์นะครับเขาทำเกี่ยวกับ การส่งออกต่างประเทศ
อ๋อ ครับๆ
เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งแล้วกัน วางขายในเซเว่นแค่นี้เอง
ครับ
นะครับ
ครับ
คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดเมื่อ13ปีก่อนแล้วคนที่ส่งเรื่องนี้มาชื่อว่าพี่แดงนะครับพี่แดงเป็นพนักงานบริษัทอยู่ในบริษัทแห่งนี้แหละแล้วก็อยู่คู่กับบริษัทแห่งนี้มาตั้งแต่เริ่มเลย เริ่มเปิดบริษัทนะครับเรียกว่าเป็นบุคคลที่เข้าไปสมัครงานเป็นคนแรกๆอยู่ในบริษัทนี้นะครับ
ครับ
แล้วตัวพี่แดงเองเนี่ยก็จะรู้จักกับคนในหลายคนแล้วเขาก็แต่งตั้งให้เป็นระดับหัวหน้าในณขณะนั้นนะครับ ก็ใช้ชีวิตในการที่อยู่ในบริษัทนี้มานานนะครับแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้พี่แดงเนี่ย
อืม
ก็รู้เกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วก็เก็บความลับกับสิ่งนี้อยู่ในบริษัทนี้มานาน นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังนอกจากว่า
ครับ
คนสนิทสนิทกันหรือคนที่รู้เรื่องมาก่อน พี่แดงก็จะให้ข้อมูลนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จนเวลาเนี่ยมันผ่านมาจน
ครับ
มาถึงเมื่อ13ปีก่อนนะครับ มันมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาสมัครงานแล้วก็เข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ได้ประมาณสัก 6-7 เดือนแล้วก็อยู่ในทีมของพี่แดง พี่แดงเองเนี่ยก็เป็นคน ระดับสูงและนะครับแต่ว่าก็นะในการที่ตัวเองเนี่ยชอบในการช่วยเหลือเด็กๆที่เข้ามาทำงานใหม่ๆก็จะให้คำแนะนำให้คำพูดให้อะไรแบบเนี้ย นะฮะพี่แดงก็จะช่วยตลอดนะครับ แต่มันมีพนักงานคนหนึ่งที่มาคุยกับพี่แดงแล้วก็บอกกับพี่แดงว่าพี่ครับ ผมมีอะไรจะบอกพี่ซึ่งเรื่องเนี้ย
ครับ
ผมไม่รู้นะว่าพี่จะคิดยังไงกับผม ผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส
อืม ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็มีเซนส์จนโตมาผมก็มีเซนส์จนผมเรียนจบมหาลัยแล้วผมมาทำงานเนี่ย ผมเซนส์ตรงนั้นมันหายไป แต่เมื่อประมาณสัก1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เซนส์ตรงนี้มันเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พี่แดงก็เลยบอกว่าแล้วเป้ไปเห็นอะไรมา
อ๋อ
เป้ก็เลยบอกว่าผมเห็นเด็กคนหนึ่ง
ครับ
ตัวเล็กๆอ่ะ ถ้าเป็นน้องกุมารเนี่ยผมจะเคยเห็นเพราะว่าแถวบ้านผมเขาเลี้ยงกันแล้วผมจะรู้ว่าอันเนี้ยคือกุมาร
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะ
อื ม
มันอยู่ในห้องฝ่ายบุคคล
อืม
พี่แดงก็ถามว่าเอาแล้วเป้เห็นยังไงอีก
ครับ
ผมเห็นว่า เด็กคนนี้ตัวเล็กๆแล้วเขาชอบตามพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ฝ่ายบุคคลน่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรชื่อพี่มนหรือเปล่า
อ้อ
นะครับเพราะตอนที่ผมไปทำงานเข้ามาสมัครงานใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนบอกกติกาบอกโน่นบอกนี่แล้วก็เอาชุดให้ผม
ครับ อื
ผมก็อ่านชื่อเขาว่าเขาชื่อพี่มน
ม
นะครับน่าจะเป็นพี่มนนี่แหละแล้วผมเห็นเด็กคนเนี้ย เดินตามตลอดเลยเด็กคนนี้ซนมากเลยชอบไปแหย่คนนั้นแหย่คนนี้ทำให้คนนั้นคนเนี้ย บางครั้งบางคราวก็ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยอ่ะเหมือนเด็กอ่ะชอบแกล้งอ่ะ
อ๋ออันนี้ขอถามนิดหนึ่งครับพี่เนตรคือเด็กอายุประมาณกี่ขวบอะครับ
ซึ่ง เด็กประมาณสัก5 ขวบ คือเขาบอกลักษณะว่าเป็นขวบไม่ได้แต่แบบ
อ๋อเป็น
มันเหมือนเด็กตัวเล็กๆประมาณสัก คือบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเด็กสักกี่ขวบแต่ว่ามันเป็นเด็กตัวเล็กๆที่ไม่น่าจะเดินวิ่งได้
อ๋อแบบว่าเพิ่งตั้งไข่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันเล็กมากอ่ะเล็กมาก ประมาณนั้นฮะแต่ว่าเด็ก
อ๋อ
คนนี้คล่อง
อันนี้มี detail ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงอันนี้มีไหมครับพี่เนตร
เป็นเด็กผู้ชาย
อ๋อเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชาย
ครับ
ทีนี้เขาก็มีความรู้สึกว่า คือเฝ้ามองอยู่ว่าเดี๋ยวเด็กคนนี้ก็ไปแกล้งคนนั้นเดี๋ยวเด็กคนนี้ก็ไปแกล้งคนนี้อะไรประมาณเนี้ย บางครั้งบางคราวก็ไปหยิบปากกาของพี่คนหนึ่ง
อืม เออ
สะบัดออกทำให้พี่คนนี้ตกใจแล้วก็รู้สึกกลัว ครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนเห็นแล้วเขารู้สึกว่าไม่สบายใจกับสิ่งนี้
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร แล้วเขาเห็นว่าพี่แดงเนี่ยเป็นคนที่ คุยกันสนิทชิดเชื้อกันคุยง่ายแล้วก็พี่ก็เป็นคนใจดี
อ๋อ
หลังเลิกงานพี่ไอ้น้องเป้เนี่ยมันก็เลย เล่าให้ กับพี่แดงฟัง
ครับ
พี่แดงก็ซักพยายามซักไซไล่เลียงอยู่ตลอดเลยว่าไอ้สิ่งที่เป้เห็นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เป้ก็เฝ้าถามแบบนั้นพี่แดงบอกเว้ยมันไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมากเลย ตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยเผื่อบางทีเด็กๆคนอื่นเขาเลี้ยงกุมารหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื
เรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะอะไรก็พี่แดงก็พูดเพื่อที่จะ
ม
ไม่ให้เป้กลัวนะครับ
ครับ
เป้ก็เก็บความสงสัยอย่างนี้มาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าอาการที่เป็นเนี่ย มันเริ่มจะหนักขึ้น หลังๆเหมือนเด็กคนนี้รู้ว่าเป้เห็น คราวนี้ก็จะมาแกล้งเป้อยู่คนเดียว
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วเป้ก็บอกว่าเดินมาหาพี่แดง แล้วก็บอกกับพี่แดงว่าพี่แดงครับ วันนี้เป้มีอะไรให้ดู
ครับ
แล้วเขาก็เปิดขากางเกงเข้ามา แล้วเขาบอกว่าพี่แดงเห็นไหมครับตรงใกล้ๆบริเวณตาตุ่มผม มันเป็นรอยกัด
อืม
เล็กๆรอยกัดเนี่ยเป็นรอยกัดจากเด็กคนหนึ่งที่ผมบอกกับพี่แดง
อืม ครับ
พี่แดงก็เปิดดูปรากฏว่า ถ้าจะเป็นรอยหยิกก็ไม่น่าใช่ จะเป็นรอยสัตว์มีพิษกัดก็ไม่น่าใช่
อืม
แต่มันเป็นเขี้ยวเหมือนเขี้ยวเด็กที่มันมีครึ่งวงกลมอาร์ตเข้าใจไหมเหมือนปากหรือเหมือนฟันเราที่มีครึ่งวงกลมอะแต่มันเป็นฟันน้อยๆที่แบบเหมือนกัดขบตรงนั้นอะ
ครับ ครับ อ๋ออาจจะไม่ได้เป็นฟันเต็มซี่อาจจะมีนิดหนึ่งเป็นนิดหนึ่ง
ใช่ เป็นร่องรอยของพอจะได้เห็นบ้าง
ครับ ครับครับ
แล้วเป้ก็บอกว่าบางครั้งผมก็จะไม่ไหวเลยนะพี่ ถ้าผมจะลาออกจากบริษัทนี้ไปเพราะเหตุผลเนี้ย ผมรู้สึกมันแย่มากเลย
ครับ
พี่มีอะไรจะพูดให้ผมฟังไหมครับพี่แดง เพราะว่าพี่แดงเนี่ยผมรู้ว่าหลายๆคนผมไปถามมาหมดแล้วว่าพี่แดงเนี่ยอยู่ที่นี่มาเก่าสุดแล้ว
ครับ อื
นะครับ
ม
พี่แดงก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้เป้ พี่เนี่ยเห็นเป้พูดเนี่ย พี่ก็คิดว่าเป้เป็นคนเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยเหมือนเด็กคนอื่นที่เขาพูดเจอกัน นะครับ ในเมื่อเป้เห็นแบบนี้อะไรแบบนี้พี่จะเล่าให้ฟัง นะครับ พี่แดงเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าย้อนไปนะครับหลายปีก่อนตอนที่เปิดบริษัทใหม่ๆเปิดได้สักปีหนึ่ง นะครับ
ครับ
เจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีน้องชายนะครับแล้วเขาก็รับเป็นคนตรวจสอบในการรับสมัครงานคนเข้าไป หนึ่งในนั้นที่ สอบคัดเลือกเข้าไปแล้วติดก็คือพี่พิมล นะครับ
อืม
ก็ให้ไปอยู่ในฝ่ายบุคคล ปรากฏว่าพี่พิมลเนี่ย เขาเกิดไปรักกับ น้องชายของเจ้าของบริษัท นะครับ
อ๋อ
รักใคร่กันโดยที่พนักงานทุกคนเขาก็เหมือนจะรู้แต่เขาก็ไม่กล้าพูดเนื่องจากว่าถ้าพูดไปมันไม่ดี
ครับ
นะครับ รักกันไปอย่างไร นะฮะความ คล้ายๆว่าหลายๆคนเริ่มรับรู้ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งพี่มนเนี่ยเขาตั้งท้อง
อ๋อก็ ครับ
นะครับ แต่ก็มาทราบทีหลังว่า น้องชายของเจ้าของบริษัทเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว
อ้าว อืม
ตัวของพี่มนเนี่ยรู้สึกเสียใจมาก
ครับ
แล้วก็ได้บอกกล่าวกับ แฟนตัวเองซึ่งก็เป็นพี่ท่านนี้แล้วกัน ว่าไม่เป็นไร เขาขอดูแลลูกเอง ต่อไปนี้เรา
อืม
ตัดขาดจากกันแต่ขอทำงานอยู่ที่นี่ได้ไหม เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยท้องอยู่ถ้าเกิดว่าจะให้หอบท้องแบบนี้แล้วก็ไปสมัครงานที่อื่นถ้าเขารู้ว่าท้องเขาคงไม่รับ
ครับ
ขอทำงานไปจนกว่าจะคลอดลูก ได้ไหม
อืม
นะฮะ ตัวของผู้ชายท่านนี้เขาบอกว่าได้ เดี๋ยวเขาจะคอยดูแลนะแต่เรา ขออนุญาตคบกันแบบเงียบๆไม่ให้ใครรู้ นะครับ
ครับ
พอเรื่องมันเกิดขึ้นตัวของพี่มนเองก็เริ่มท้องโตขึ้นเรื่อยๆจนพนักงานบริษัทก็เริ่มจะมีเข้ามามากเรื่อยๆไอ้คนที่รู้แล้วไม่พูดก็มีแต่ไอ้คนที่รู้แล้วพูดก็เยอะ เข้าใจไหม
อืมเป็นแบบว่าเรื่องซุบซิบกันในหมู่พนักงาน
ใช่เพราะมันก็กลายเป็นเรื่องที่
อืม
นินทากันอยู่ในบริษัท
ครับ
จนเรื่องราวมันรู้ถึงหูของภรรยา ของผู้ชายท่านนี้
ครับ
ภรรยาของผู้ชายท่านนี้ก็มาด่าที่บริษัท ทำให้พี่มนเนี่ยรู้สึกอับอายมาก แต่เจ้าของบริษัทตัวจริงซึ่งเขาเดินทางไปต่างประเทศกลับมาบ้างอะไรเงี้ยพอเขารับรู้รับทราบเขาก็เลยบอกว่า
อืม
ทุกคน อยู่ในที่ของตัวเอง คุณพี่มนก็ทำงานดีขอให้เขา ทำงานต่อไป เดี๋ยวทางบริษัทจะรับผิดชอบกับสิ่งนี้แล้วคุณสองคนที่เป็นน้องชายเนี่ย
ครับ
ห้ามมายุ่ง ซึ่งเจ้าของบริษัทเขาก็ดีมากนะครับ
ครับ
เขาให้สวัสดิการแล้วก็ให้ความหวังว่านะอยู่ต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลอดลูกแล้วอะไรค่อยว่ากันนะครับ หลังจากนั้นมาเรื่องราวตรงนี้มันก็ผ่านไป จนพี่มนเนี่ยอายุครรภ์ได้7 เดือน นะครับท้องใหญ่มากแล้ว แล้วเขาบอกว่าทำเรื่องลาไหมแต่เนื่องด้วยบริษัทตอนนั้นฮะมันเพิ่งจะเริ่ม ทำให้พนักงานเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่สามารถแทนกันได้อะนะครับ
อ๋อ
เขาก็ขอร้องให้พี่มนว่าทำอีกสักเดือนได้ไหมแล้วก็จะให้ลางาน1
ครับ
เดือนแล้วก็ไปคลอดลูกอะไรประมาณเนี้ย พี่มนก็ไม่รู้สึกอะไรก็อยากจะทำงานช่วยเนื่องจากเจ้าของบริษัทก็ดีนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็เริ่ม เข้าเดือนที่8 สิ่งที่มันไม่คาดฝันก็คือ ตัวของพี่มนตกบันไดลงมา
อืม
แล้วก็เกิดแท้ง นะครับเกิดแท้งแล้วตัวของพี่มนเนี่ยอยู่ในอาการ
ครับ
50-50 เขาก็รีบพาไปโรงพยาบาล พอพาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าสิ่งที่
ครับ
มันสร้างความเสียใจกับพี่มนเนี่ยมีความหวังกับเด็กคนนี้มากนะครับ เด็กคนนี้เสียชีวิต
ครับ
เนื่องจากตกบันไดลงมา
โอ้เสีย อ๋อเสียในท้องเลยเหรอครับพี่เนตร
ใช่แท้งเลยแต่ว่าคุณแม่เนี่ยรอด
อืม ครับ
ทำให้ตัวของพี่มนเนี่ย คล้ายๆว่ารู้สึกแบบเสียใจสุดขีดกับสิ่งนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอกับหมอว่า ขอเก็บลูกไว้ได้ไหม เพราะเขารู้สึกรักเด็กคนนี้มาก
อืม
ถึงเขาจะเสียชีวิตไปแล้วเดี๋ยวเขาจะนำร่าง
ครับ
ของเด็กคนนี้ไปฝังเอง
ครับ
นะครับ เรื่องราวมันก็เป็นที่พูดโจทย์ขานกันว่า พี่มนตกบันไดได้ไงเดินทุกวัน อะไรแบบไหนซึ่งณเวลาณตอนโน้นนะย้อนไป
อืม
เรื่องกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีหรอก นะครับ
อื
แล้วยิ่งตามบันไดที่ทางลงมาเนี่ยมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
ม ครับ
หลังจากนั้นมาตัวของพี่มนก็หายไปเป็นเวลาเดือนกว่าๆแล้วก็กลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิม หลังจากอาการหาย
ครับ
หลังจากมันมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สองคนผัวเมียที่เป็น น้องชายของเจ้าของบริษัทกับภรรยา
ครับ
ได้ข่าวว่า ขับรถไปเที่ยวทะเลกัน ขากลับ ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตทั้งคู่
อืม อืม ครับ
รถเกิดอุบัติเหตุแล้วก็พลิกคว่ำเสียชีวิตทั้งคู่
ครับ
แต่สิ่งที่มันสร้างความมึนงง นะครับแล้วก็ให้หลายๆคนก็คือ ตามบริเวณแขนตามบริเวณขาแม้แต่ใบหน้า มันเหมือนมีรอยกัดของเด็ก
อืมทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยมันเหมือนมันมีรอยกัดขอ้งเด็กแล้วต้องบอกว่าสองคนนี้ไม่มีลูกนะ
โอ
ไม่มีลูกด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรอยแดงๆเป็นจ้ำๆซึ่งตอนที่เขาไปพบเจอศพ เขาบอกว่า คนไข้มีอาการแพ้อาหารทะเลหรือเปล่า หมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตอะศพอะเพราะว่าบริเวณหน้าเนี่ยมันเกิดรอยแดง
ครับครับ
แต่รอยเนี่ยมันไม่เหมือนอาการแพ้ทั่วไปที่เป็นผดผื่นขึ้นแต่มันเหมือนโดนอะไรกัดอะ ไม่รู้ว่าไปโดนพิษอะไรมากัดเขาก็พิสูจน์ดูปรากฏว่า
ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เขาแจ้งมาว่า มันเหมือนรอยฟันอะไรบางอย่าง คล้ายๆของฟันมนุษย์
อื ม ครับ
เขาตีมาแบบนี้นะเหมือนฟันมนุษย์ที่กัดบริเวณหน้าบริเวณแขนบริเวณลำตัวกัดไปหมดทุกที่ทั้งสองคนผัวเมียเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันก็จบไป ก็เป็นการทำศพแล้วในการทำศพในครั้งนั้น ตัวของพี่มนก็ไม่ไป นะครับไม่ไปงานศพนะครับเจ้าของบริษัทเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
อืม
น้องพี่มันก็เสียไปแล้ว เอาโหสิกรรมให้มันนะ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นมา เรื่องราวนี้มันก็จบลงแบบนั้นนะครับ เขาก็เฝ้าถามเฝ้ามองพี่มนว่าพี่มนเนี่ยไปทำอะไรใส่ สองคนผัวเมียนี้หรือเปล่า นะครับเนื่องจากความแค้นครั้งนั้นน่ะ
อืม
มันมีคนน่ะเห็นแต่ไม่ยอมพูด นะครับ
เห็นอะไรอะครับพี่เนตร
สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นภรรยา ของผู้ชายท่านนี้มาที่บริษัทในวันนั้นแล้วก็รีบกุลีกุจอวิ่งออกไปจากบริษัท
ครับ
แล้วก็ขับรถออกไปเลย
เออ
นะฮะ
อืม
แล้วมันก็ยังมีอีกคนหนึ่งเห็นอีกเนื่องจากเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะครับทั้ง
ครับ ครับ
เด็กก็แท้งไปแล้วสองคนก็ตายไปแล้วเขาก็เลยมาพูดกันได้ว่า วันนั้นนะมีคนเห็นว่า ระหว่างที่พี่มนเดินลงบันได
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือภรรยาของผู้ชายคนนี้ ผลักจากด้านหลัง
อ๋อ ครับ
ทำให้ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้ตั้งท่าที่จะล้มอ่ะเหมือนคนที่ไม่ได้ทันตั้งตัว
ครับ ครับ
ทำให้ผวาลงมาแล้วก็เอาท้องเนี่ยลงไปกับบันได
โอ้โฮ โอ๊ยครับ
ทำให้เด็กเสียชีวิต
เออ
แล้วคนบริเวณนั้นเขาก็ล่ำลือกันว่า น่าจะเป็นวิญญาณที่อาฆาต ของเด็กคนนี้ที่ไปทำกับแม่เขาแล้วก็ทำกับเขา แล้วก็ไม่ให้เขาเกิดมา
อื ม
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นที่ล่ำลือจนมาเข้าหูพี่แดง
ครับ
พี่แดงก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วเหตุการณ์หนึ่งที่พี่แดงเห็นก็คือ มันมีอยู่วันหนึ่งที่เกิดการบริษัทเริ่มจะดีขึ้นเริ่มจะมีงานเข้ามาขึ้น นะครับก็เป็นวันที่ต้องทำ OT นะครับ
ครับ
แล้ว ห้องนะฮะที่ฝ่ายบุคคลเนี่ยเขาอยู่ชั้น2นะครับแล้วก็ ห้องผู้บริหารห้องพวกอะไรแบบนี้ห้องหัวหน้าเนี่ยอยู่ชั้น3นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขึ้นไปเนี่ยถ้าเวลาที่กลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ลิฟต์ นะครับ
ครับ
ถ้าชั้น 1ชั้น2เนี่ยเขาไม่ให้ใช้ลิฟต์ชั้น3ที่ขึ้นไปเนี่ยใช้ลิฟต์ได้นะครับ
อ๋อ
พอตกเวลาที่ ชั้น2เนาะพี่มนก็อยู่ชั้น2นะครับเวลาที่ลงลิฟต์อ่ะเขาก็ไม่ได้ใช้ลิฟต์เพราะว่ามันแค่ชั้นเดียวเดินลงมาก็ถึงแล้ว
ครับ
เหตุการณ์แรกที่พี่แดงเห็นก็คือเขาเดินขึ้นไป ที่ชั้น3แต่มันต้องผ่านชั้น2นะฮะขึ้นบันไดไปก็เจอห้องพี่มนเลย สิ่งที่เห็นก็คือ เห็นเป็นเด็ก นะครับ มาขย่มเก้าอี้ที่พี่มนนั่ง ขย่ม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 
อืม
แล้วในมือเนี่ยก็ถือขนม เชียงไฮ้อ่ะขนมเชียงไฮ้อ่ะ
ครับ
นะฮะที่เราเคยกินกันอ่ะ
ครับ
แกะ
เป็นแท่งยาวๆอืม
แท่งยาวๆแล้วก็กัดกินกัดกินกัดกิน นะครับแล้วก็ขย่มตัวไปด้วยเหมือนเด็กอ่ะที่ดีใจได้ขนมกินนะครับ
ครับ ครับ
ตัวของพี่แดงเนี่ยก็มอง ด้วยแสงไฟจากข้างนอกเนี่ยมันสาดเข้าไปที่ห้องกระจกพอจะเห็นได้บ้าง ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าก็เลยเอาหน้าเข้าไปใกล้
โอ้โฮ
พอเอาหน้าเข้าไปใกล้แล้วก็ไปส่องดูปรากฏว่าเด็กคนนี้จุดเต้น นะครับ
อืม
แล้วก็พรวดเข้ามาหาพี่แดงที่หน้ากระจกปึ้ง
เหมือน โอ้ครับ
แล้วก็พูดกับพี่แดงว่า กินขนมกับหนูไหม
โอ้โฮครับ
พี่แดงหงายหลังนั่งลงไปกับพื้นแล้วก็เหมือนคานอ่ะ
อืม
คานสี่ขาขึ้นชั้นสามปึ๊ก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 ขึ้นไป
ครับขาอ่อน อืม
แล้วก็ไปหมอบตัวอยู่ในห้อง
ครับ
แกบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่แกรู้สึกอายมากกับสิ่งสิ่งนี้
ครับ
แล้วก็รู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มีจริง นะครับ แกก็เก็บเรื่องนี้มาเพื่อที่จะไม่บอกกับใครเพราะว่าถ้าบอกเด็กจะไม่กล้าทำโอ
อืม อืมครับ
นะฮะเดี๋ยวคนจะไม่กล้าทำโอกันเดี๋ยวมีผีเด็กอยู่ในนี้อะไรเงี้ย จนวันหนึ่ง แกได้เข้าไปคุยกับพี่มน นะครับพี่มนเนี่ยต้องบอกมีคนที่เก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนไม่สังสรรค์ไม่สุงสิงกับใครถึงเวลาก็ซื้อข้าวมากินตอนเช้าแล้วก็นั่งกินอยู่ในห้องฝ่ายบุคคลเพราะว่า
ครับ
ห้องฝ่ายบุคคลเนี่ยมันไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่แล้ว เนื่องจากคุณจะมาลางานมาเบิกอุปกรณ์โน่นนี่นั่นหรือขาดลามาสายเขาจะเป็นคนเช็ค เพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องที่ห้ามเข้า
ครับ
ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ
อ๋อ
วันนั้นพี่แดงเนี่ย ด้วยความที่รู้สึกว่า นะจะไปเอาอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะแล้วก็ลืมเรื่องที่เจอเด็กอะไรตรงนี้ไปแล้วก็เข้าไปหาพี่มนแล้วก็ไปนั่งคุยกับพี่มน คุยกันไปสักพักหนึ่งพี่มนก็คุยดีคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป
ครับ
แต่สังเกตไปที่ด้านซ้ายของพี่มนเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรใสๆที่อยู่ในโหลแก้วอ่ะ แล้วก็มีผ้าปิดอยู่อาร์ต
เออ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ในแก้วเนี่ยมันกระดิกกระดิก มันเหมือนมีอะไรเนี่ยมันกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งอยู่ในแก้ว
อือฮึ
นะฮะ
อ๋อเหมือนยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็นึกในใจว่า
อืม
พี่มนเอากระรอกมาเลี้ยงหรือเปล่าเพราะช่วงนั้นน่ะเขานิยมเลี้ยงกระรอกอ่ะ
อ๋อ
ที่มันวิ่ง วิ่งอยู่ในล้ออะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้ครับ
เขาก็คิดว่าอย่างนั้น สักพักเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเขาก็คุยกับพี่มนต์ต่อแต่ว่าไอ้ผ้าที่มันคลุมอยู่เนี่ย
ครับ
มันโดนอะไรกระแทกมันเริ่ม ลดลงลดลงลดลง เปิดพางมา
อ๋อเริ่มล่น
เชื่อไหมอาร์ตเป็นอะไรรู้ไหม
ครับ คืออะไรครับ
เป็นศพเด็ก
เออ เดี๋ยวเป็นตัวเล็กๆเลยเหรอพี่เนตร
ใช่เป็นศพเด็กเขาบอกเท่าปลาช่อนประมาณโลหนึ่งอะ ตัวเล็กๆนอนขดอยู่
อ๋อ
แล้ว
อ้าวเดี๋ยวแล้วไอ้ที่กระทุ้งกระทุ้งเมื่อกี้อะ
ก็นั่นแหละ แล้วสักพักหนึ่งพี่แดงก็
เออ
มองไปที่ไอ้โหลแก้วอันนี้ ที่เขาวางอยู่
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือเด็กคนนี้
ครับ
ยิ้มให้
อืม
พี่แดงสลัดผ้าแล้วก็ไปก่อนนะแล้วก็ลงเลย
ครับ
แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยแล้วก็ไม่พูดอะไรพี่มนต์บอกอ้าว
โอ้ยครับ ครับ
พี่แดงทำไมรีบลงไปอะไรแบบว่า ก็ไม่พูดอะไร
เออ
แล้วพี่แดงก็ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ก็ไม่เคยเล่านะครับ
อื ม ครับ
ทีนี้พอมาถึงเรื่องนี้เป้ก็เห็นแบบนี้อะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าในบริษัทมันเริ่มจะปั่นป่วนและ เริ่มจะไม่ค่อยดีเริ่มจะคนนั้นก็เห็นคนนั้นก็รู้สึกคนนั้นก็สัมผัสซึ่งจริงๆไอ้เรื่องแบบนี้มันสัมผัสมานานแล้วนะแต่พี่แดงเนี่ยคอยไปประนีประนอมไปพูดไปอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จนสุดท้ายเป้เนี่ย มาลาออก นะครับมาลาออก
อืม
แล้วก็บอกว่าเด็กคนนี้ พี่ ใครเข้าใกล้แม่เขาไม่ได้เลย เขาจะหวงแม่เขามาก
อ๋อ
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
ขนาดผมอะเวลาจะลงบันไดไปชั้นหนึ่งอะผมไปมองที่ห้องกระจกอะ ผมยังรู้สึกเลยว่าเขาอะเอาตาออกมาแล้วก็มามองผม ผมก็นึกว่าผมคิดไปเองผมก็เลยมองสบตาไปปรากฏว่า
อืม
เป็นตาเด็กกระพริบปิ๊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 บแต่เห็นแต่ตา
อืมๆ
นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเป้ลาออก
อืม
นะครับ แล้วพี่แดงก็บอกว่า ต่อไปนี้นะครับ ห้องฝ่ายบุคคลจะมีอะไรกั้นอยู่ เขาทำเป็นล็อกเป็นสัดเป็นส่วนซึ่งถ้ามองไปด้านหน้าจะไม่เห็นกระจกละ นะครับจะเป็นฟิล์มทึบอะไรประมาณนี้แล้วพี่แดงเองก็ได้ไปพูดกับเจ้าของบริษัท
ครับ
เจ้าของบริษัทก็บอกว่า
อื ม
เราก็สงสารเขานะ เพราะสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันเหมือนว่าน้องเขาอ่ะมีส่วนร่วมในการทำผิด เพราะว่าเขาก็รู้ว่าน้องเขาเป็นคนทำ
อืม ครับ
แต่ว่าเขาพูดไม่ได้ไง แล้วตัวของผู้หญิง
ครับ
ถามว่าทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ นะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลนะครับ
ครับ
ตัวของผู้ชายที่เป็นแฟนเขาก็ไปง้อแล้วก็ไปปลอบใจว่าขอโทษนะอะไรประมาณนี้ จนผู้หญิงคนนี้ใจอ่อน นะครับแล้วก็กลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิม แต่เรื่องของตำนานที่เกิดขึ้นในบริษัทนี้
อืม
ทุกวันนี้ยังมีอยู่
อ๋อก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในบริษัทเหมือนเดิม
แล้วพี่แดงก็ยังอยู่ในบริษัทนี้
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ออกด้วย
ยังไม่ได้ออกฮะก็ยังเรียกว่าทำงานแล้วแต่ว่าอยู่ในระดับอาวุโสแล้วนะอาวุโสแล้วไม่ได้ลงไปคุมงานแล้ว
อืม ครับครับ
นะฮะนี่คือเรื่องหนึ่งที่พี่แดงส่งมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ อืม โอ้โฮเรื่องเพิ่งเกิดได้ไม่นานเท่าไรนะพี่เนตรประมาณสัก13ปี
ครับ ใช่
โอ้โฮถ้าผมอยู่ในสถานการณ์แบบพี่แดงนะบอกเลยว่าถ้าผมเจอผีนะ
อืม
คนทั้งบริษัทต้องรู้
อืม
บอกเลยผมไม่เก็บไว้คนเดียวแน่นอน
ครับ
ถ้าเจอแล้วต้องพูดเลยโอ้โฮแล้วเราต้องเข้ากะดึกหรือไม่ก็ทำโอตอนดึกๆอย่างเงี้ยพี่เนตรผมว่าถ้าเราบอกเรื่องนี้กับใครสักคนหนึ่งหรือเรื่องเนี้ยมันไป ถูก พูดถึงไปถึงหูผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเขาน่าจะแบบให้ทำ2คนหรือไม่ก็3คน
อืม
หรืออาจจะไม่ให้อยู่ดึกคนเดียวแน่นอนอะ
คือเรื่องราวตำนานในบริษัทในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า
อา ครับ
มันจะมีในรูปแบบไหน อย่างบางที่ก็จะมีเรื่องของการสร้างบริษัทแล้วก็คนงานเสียชีวิต
ครับ ครับ
หรือบางที่ก็ไปตั้งเสาทับอะไรบางอย่าง มันก็เกิด
อืม
อาเพศเจอผีบ้างอะไรประมาณนี้หรือบางที่ทำพิธีไม่ดีนะครับมันก็เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับผีที่อยู่ในบริษัทเนี่ยเชื่อว่าหลายคนและสถานที่นี้นะเขาเคยถามพี่แดงพี่ถามพี่แดงว่าอ้าวพี่แดงเคยคุยกับพี่มนต์บ้างไหมว่าให้เขาเอาน้องอะไป
ครับ
สวดส่งวิญญาณอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
เขาบอกว่ามีคนไปคุยหลายคนแล้วแต่ทีเนี้ยตัวของพี่มนต์เองเนี่ย เหมือนยึดติดกับสิ่งเนี้ย
อื
เพราะว่าสิ่งที่กระทำกับเขาไปอย่างสามีเขาก็เสียไปแล้ว
ม
และสิ่งที่เขามีอยู่ในทุกวันนี้พ่อแม่ก็เสียหมดแล้วเหลือแต่เด็กคนนี้แหละที่อยู่กับเขาตลอดแล้วก็ที่สำคัญมันไม่น้อยไปกว่านั้นก็คือเวลาที่ มีคนในบริษัทเห็นหลังจากที่พัก อย่างวันอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยเวลาที่เห็นพี่มนไปเดินเล่นหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับครับ
เวลาซื้อไอศกรีมก็จะซื้อ2อัน
อ๋อ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็เห็นกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เหมือนซื้อไอศกรีม2ถ้วยแล้วก็วางถ้วยหนึ่งแล้วก็วางไว้อีกถ้วยหนึ่งให้ใครก็ไม่รู้
ครับ
จนมันละลายไป
ครับครับ ครับ
ประมาณนี้
อ๋อแล้วที่บอกว่าไม่ว่าใครก็เข้าใกล้ตัวของพี่มนต์ไม่ได้อะครับพี่เนตรคือเข้าใกล้ไม่ได้ทุกคนเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง
อืม ใช่ผู้ชายอย่างเดียวมักจะโดนหลอก
อ๋อผู้ชายอย่างเดียว
มักจะโดนคนเนี้ย
อ๋อ
ที่สังเกตดูที่พี่เล่าก็คือจะมีแต่ผู้ชายที่โดนแกล้ง
อ๋อครับๆ
อ่า อ่า อ่าอ่า เขาคงจะแค้นแทนแม่เขาแหละว่า
แต่พอพูด
เขาก็ไม่ได้เกิดไงแล้วแม่เขาก็ต้องมาเจ็บแบบนี้อืม
อืม ครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับพี่เนี่ยเข้าใจพนักงานบริษัทนะที่เห็นว่าคนที่มีอำนาจอะก็คือภรรยาของน้องชายเจ้าของบริษัทอะ ไปผลักตัวของพี่แดงให้ตก ถ้าเราบังเอิญไปพูด
ไปผลัก ของคุณมนคุณมนให้ตก
นั่นแหละครับถ้าเราไปพูดว่าเนี่ยเราเห็นเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ
อืม
เผลอๆนี่โดนไล่ออกด้วยนะพี่เนตร่
ใช
อ๋อ
ใช่ซึ่ง
ถูก
ก็เป็นที่รู้กันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า เขาก็คงไม่พูดอ่ะ
ครับ
ถ้าพูดก็จะรู้ว่าเออใครพูดอย่างเงี้ยมันไม่มีพยานหลักฐานอ้างอิงมันไม่มีกล้องวงจรปิดที่จะถ่ายติดแล้วก็เหมือนที่เราพูดไม่มีโทรศัพท์มือถือที่จะมาถ่ายวิดีโอไว้อะไรมันไม่มีไง
อื ม ครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม